เหล้าฟรีกินได้เบิดมื้อ คันเหล้าซื้อเบิดมื้อข่อยบ่กิน เอารินรินมารินริน เอารินรินมารินริน ให้ฟ้าวยินฟ้าวยิน เอารินมาไวไว เลิศชอบ มาหูดมา
เออ กูกลับมาแล้วเนี่ย กีกี้
อีห่ามึงเอ้ย กูว่าเป็นเป็ดห่าน
โอ้ย เป็ดห่านสิมาดักเอ็นสับกูนี่
เอาก่อนอื่นสวัสดีพี่น้องซะก่อน
ค่ะ
แนะนำเนื้อแนะนำตัว เอาก่อนอื่นก็กล่าวสวัสดีพี่น้องชาวบ้านหนองติ้ว โอ้ บ้านเหล่าติ้ว กูนี่ซิกเนเจอร์คักโหด
อ่ะ สวัสดีค่ะ หูดสามเป่าเดาสามเทียรายงานตัวค่ะ
มื้อนี้เปิดฤดูกาลหมอลำบัวริมบึงรุ่งลำเพลินค่ะพี่น้องค่ะ แชมป์โลกพระราชทานปี 35 ลำเรื่องสังทองเงาะป่ารจนาเลือกคู่
ฮีสวดฮีตูนผู้ลู่
อีปอบเอ้ย ไผแต่งให้มึงเว้าอีนี่
เอ้ย มากะค้ำคล้องกันเนาะกีกี้
เอ้ย แต่มาบ้านนี้กูกะเงือดเงือดโหด
มึงเงือดหยังล่ะเตี้ย
เอา เงือดไม่ใช่อันนึงแม่เฒ่าๆดอก
เออ เป็นจังใด
จูงแขนหลานมาแล้วถือสาดมา สิมาปูเบิ่งหมอลำคือใดบู
อ้าย
จะได้กูก็นั่งแต่งหน้าอยู่ฝั่งนั่นเนาะ เลี้ยวเห็นหน้ากูล้มหงายหลังล้มปางงางโลด ลุกขึ้นได้กระเทิงป้อยเทิงด่ากูแม่โหด
แล้วด่ามึงว่าจังไดล่ะกีกี้
อีปอบสุดโคตรมึงเอ้ย หงอนไก่บ้านเหล่าติ้วกูลังสิขึ้น มึงก็เสียกเล่นแขแลดมาเนาะพะนา
โอ้ แล้วสิว่ามึงเป็นโตกินไก่คือจังใดบู
บ่แม่นโตกินไก่ค่ะ
แม่นหยังคัน
โตกินควายคักๆนี่ล่ะค่ะ มาบ้านนี่คือว่ามึงมีผัวคักแท้โหด
เออ ก็มีหลายล่ะค่ะ กับผู้ใหญ่บ้านหมู่เก่าและแห่งเดาดี
เอาขอเสียงหมู่เก่านะคะ อีปอบมึงเพิ่นมีเมียแล้วมึงสิไปเป็นเมียเพิ่นได้จังใด
เอา กะกูเป็นเมียน้อยหันเด
ฮะ
กูก็เป็นเมียน้อยหันเด
เมียน้อย
เออ
อีปอบใหญ่ 3-4 ตันนี่เป็นเมียน้อยพะนะ
เออ กะน้อยใหญ่เติบนั่นเด
เออ คือจังสี่ดอกหูดเอ้ย มีเรื่องสิมาปรึกษา
สิมาปรึกษาหยังกูหั่น
ฮะ
สิมาปรึกษาหยังกู
โอ้ย ผัวกูนี่สิเอาเมียแม่หูด
ฮะ อีหยังก็อีกทีดู
ผัวกูสิเอาเมีย
ผัวมึงสิเอาเมีย
เอ้า
มันสิเอาเมียได้จังใดกันในเมื่อมันเป็นผัวมึงนี่
กูก็บ่เข้าใจคือกันว่ากูมีหีหรือมีหำตอนนี้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังกูสิมีไข่นี่ล่ะกีกี้
อีปอบมึง อีหูด ไลฟ์สดอีห่ามื้อนี่
อย่าแบนเด้อไอ้มา
อยากอายอีแม่เนี่ยผุนน่ะ คำหมากแล้วออกจากปากแล้วผุนไม่ยินเสียงเหลียงๆผุน เออ มาสุวรรณภูมินี่ก็อย่า อีปอบ กูสิพาไปห่อลาบงัว
เอ้า ลาบงัว
เออ งานกินดองลาบงัวผัวกูไอ้ออบเฉลิมวงศ์นั่นนะ
ไปไป กีกี้ กูหิวข้าว กูหิวข้าว
มาเร็วๆ กูสิพาไปเร็วๆ
ช่วงแรกนำ